อันพาพี่น้องมาเบิ่งชมรมผู้สูงอายุนะครับกับเสียงสี่อันนี้คือหัวหน้าบ้านเด้อพี่น้องครับ นะผู้ใดผู้ใดมาส่งข้าวส่งน้ำก็มาส่งคนใด ป๊าดพอในฟิลเตอร์ไหมพ่อ ป๊าดหาจะเบิ่งพอในฟิลเตอร์ อืดพ่อเบิ่งหน้าไอ้เบี้ยไปพ่อ
เอาเนี่ย
ป๊าดคุณแม่
เออ
โอ้เฉพาะเขาเจ้าหลงเนาะว่าไดเนาะป๊าดอันอีหลีเตะแถลงข่าวกันนะก็คือเห็นโพสต์มา
เป็นยังไงเนี่ย
จะมี
เป็นยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าแถลงข่าวกันจะมีหมอลำขอนแก่นวงใหม่เกิดขึ้นเนี่ยอีหลีเทอีหลีเตพอ เออเสียแท้ตีตั้งแต่
ก็มันเทียนอย่างผู้ใดก็เฮ็ดสองวงสองวงเขาก็เฮ็ดแต่เมีย
เอาเขาก็เฮ็ดรถแห่เฮ็ดหมอลำซิ่ง
ว่าพอเฮ็ดเฮ็ดลำลำเพื่อนนี่ล่ะ
<laughs>
เสียดื้อรุ่งลำเพลิน
ได้สันติ
โอ้ เอาเอาจากชีวิตพ่อเจจากชีวิตเอา
สี่คนเนาะ
เอาสี่คนเหมือนบ่โอ้
พันหารเนาะค่าจ้าง
โอ้ใครจ้างพันหา
รถก็สามคันว่า
ตั้งแต่เสียงหนีไปไหนเป็นเป็นที่ที่เลย
ไอ้หลีได้พ่อพอพี่เราก็เสียดีวงเนี่ยพ่อพ่อเสียดีเจตีข้างไหนพ่อขยายนะตี หรือว่าเมื่อยแล้ว
ก็ก็เก็บเฮ็ดวงหน่อยนะวงใหญ่ผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดไป
<laughs> โอ้เนาะ
แต่ว่ากระแสกับ แบบว่า มันมีมันมันมี power มีกำลังเฮ็ดนี่ว่าบริการ
ใช
เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็สิตายอยู่
่
ไปตาม
เอาละเอาผู้เดียวอย่า
เมื่อย
ตามสถานการณ์ตะกอนตามเบื้องตาม
นะ
ชอบพอเปียแกมีเรื่องให้ยิ้มตลอดพอเปียสายห้าพี่น้องสายห้าอย่างเดียวเอานี่เอา
สถานการณ์ อยากให้ว่ารักไทยแค่ปลาไทยตรงๆรักรักไทยกันยังกัน้
โอ
ไทยตอนหยอกกันเนี่ยแบบไรยิงปืนเนี่ยไปแอบก็ไปยิง
ตี ตีโอโอโอ เน็ตไปแล้ว
พอเปลี่ยนเลยนี่
โอ้
โป้โป้โป้หมดเลย
เออตี
เมียได้จังว่าเศร้าหรือเมียได้ตอนนี้ตอนนี้เศร้าเดี๋ยวเป็น
ตี
เราเห็นเลยจะไม่เห็นเลย
เมีย
เอ็นบ่
เอาตอนว่าตอนไปอะไรยิง
ไปดิ เพราะ
เออ
ปืนกัน
ว่าเขา ว่าผู้ใหญ่ว่าก็หามเขาว่าอะไรหยอกกัน
เออ
ถ้าหาหยอกก็เด็กดีกว่านี่ปืนปังปังปังเขาได้หันมาใส่บอก
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนี่ทางปากกันอยู่
นี่ แมนแมนโอ
ถ้าหยอกกันนี่เดี๋ยว
เออ
อะไรอื่นเขาสวดเดียวแล้วแล้วเขาไปอาบน้ำเนาะ
เดี๋ยวแม่เรา
คุณมาเพ่งโชว์แล้วจะไปอาบน้ำเนาะ
ยังก็ยังอะไรแต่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 
เออ
เนี่ย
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 น้องกำลังแกะท่าอยู่ค่ะ เอาเร็วๆเอาลูกบอลไม่รุ่นด้วยเอาภาษาว่ามันปลาแกล้งอะไรนะ
โอ้ยมาพุทธิดอก
เอาลองมึงกันเนาะ
เล่าเนาะเล่าเนาะ
เออปะเติงปรางแปลงด้วยเอาเร็ว
นี่เนี่ยนี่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 
เอาน้องจิวด้วยเออ โอ้
ลอยมาหาเนี่ยลอยมาหาเนี่ย
เออ เออโอ้โอ้ผู้เฒ่าสิไปร้องก็ได้แล้วเนาะดนตรีเขาเฮ็ดไว้ก็อย่างนี้เนาะ
ตอนนี้สิ
นี่ พี่น้องที่หลังเวทีแคบแคบนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เร็วมากเชียงใหม่แค่ปากซอยเนาะมาพิจิตรเนาะ เออเชียงใหม่มาพิจิตรแค่ปากซอยอืมไม่ยิ้มก็ไม่มาแล้วพี่น้อง นี่หลังเวทีนะคะ
วันเดียวด้วยนะเนี่ย
อาจารย์ตัดผมใหม่หล่อมาก
วันเดียว
ใช่ไหมตัดผมใหม่หล่อเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูไฮคิวกันนะคะพี่น้อง ไฮคิวเฮยโย เอาขึ้นแล้วไว้แถวมือเนี่ย
ไว้ถ้าได้แล้วอยู่แต่งหน้าไปศิลาพอเลย
นี่โอ
ลืม้ ชื่อกำลังแต่งหน้าไปแบบลืมไป
เออ วันนี้อากาศไม่หนาวค่ะ นี่นะ
เย็นนะคะวันนี้
ค่ะ ตอนนี้ น้องเต้างานเยอะแต่ว่า ท่านี้กับเพื่อนน้องแคนมาแล้วค่ะ ทุกคนจะมาพร้อมผ้าห่มนะครับพี่น้อง เหมือนเห็นครูเอกเลยใช่ไหมอ๋อครูเอกไม่ได้มาค่ะวันนี้ค่ะครูเอกไม่ได้มา น้องเต้ากำลังแกะท่าอยู่นะคะเพราะว่า น้องช่วงนั้นน้องงานเยอะแล้วก็คิวยาวไม่ค่อยได้แบบว่าที่แบบจะได้มาลงซ้อมกับเพื่อนๆช่วงนั้นทั้งงานละครทั้งงานรายการทั้งอะไรบินกรุงเทพบ่อย นะฮะเดี๋ยวน้องจะแกะเร็วๆนี้นะคะ โอ้ยเนาะ
ล่าด้วย
เออเออล่าโหลดล่าโหลดพอคือบอกแล้วล่าโหลดไปเฮ็ดบทเฮ็ดเม่นปุ่นไป น้องยังไม่ตื่นค่ะพี่น้องค่ะหนูก็เลยยังไม่ไปปลุกค่ะ
วิน
เออเปล่า เป็นอย่างก่อนว่าพี่น้องฟังดู
บ้ามือ หมอฉันฉันไปเข้าห้องน้ำมัน
ไปเห็นนี่อย่างคือวินเนาะ
ฉันก็บ่จัก
เมื่อหลังมีลูกบ่
ฉันก็บ่จักว่าจะเป็นอีหยังแต่ว่าไปเข้าห้องน้ำบัดนี้นี่
เออ เออฟังเหตุการณ์ให้เราได้พี่น้อง
บ่อยอันบ่อยแต่อันไปท้ายลง ไปไปไปเข้าห้องน้ำแล้วไปไปไปอันไปเข้าห้องน้ำปุ๊บไปไปนั่งลงสิสิอื้อนั่นล่ะบัดนี้เจ้าได้จังวิ่นโมงโมงขึ้นจังซี่แหม
เจ้าไปอาบน้ำค่ะ เออเออเออ
ได้ได้ได้จับฟ้าสองสองขางขึ้นล่ะ
เออ
ดึงออกกระบอกออกเป็นปอนห้องมันห้องเอาคือสิเป็นเป็นจังสีสันนี้
เออเออ เออเออ
เลยอัน หมูลงหมูแซ่อันแซ่อัน ทางขาหน่อยหมู
เออเออเออ
มันวิ่นมานี่ทั้งทั้งขี่โอ้ทั้งอันทั้งขี่นั่นแหละเออ
เออ เออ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 
บัดนี้ เขียนแล้วก็บอกออก
เออ
พอพ่อพ่อพ่อมันออกทั้งสี่ปุ๊บ กับวิ่นหัวมานามืดบัดนี้นา
สวัสดีพี่สมชัยครับ แม่ว่ามึงเสียโหลดมึงไปตรวจความดันโหลดมึงเป็นความดันแท้หน้ามืดมึงวินน่ะ
ฉันก็ฉันก็เลยหมูหมูในข้างนึงฉันก็เลยอัน
อีหลี อืม
เอาน้ำลูบหนาวอย่ามองตัวนะฉันก็ออกมาฉันก็มาอันมาบอกตัวเจ๊อิ่มอ่อนฟังว่าเนี่ยมันเป็นอาการทั้งสี่เนี่ยเขาก็วิ่งแถบฟังนี้
เออเออ เออ เออ เออเออเออ
เออน่ะ แต่ว่าจะเป็นอีอย่างทันนี้
อืม
มันวิ่งแบบหมูรุ่นหมูบ้างสิแม่ก็แบบ
ใช่วันนี้ยุงโหดมากน้องลุง แบบว่า มันเหมือนอาการ ใบเฟิร์นน่าจะเป็นความดันหรือเปล่าแม่ดัน นั่งเป็นวินวินมือเนี่ยพี่น้องนั่งเบรกเขาออกหน้าหรอนั่งจะออกมาบ่ได้ นั่งวินหัววินขึ้นกระทันหันเลย นั่งอยู่ดีก็แบบหน้ามืดเวียน